อี พี สามสิบหก กลัวกุศโลบายแห่งเครื่องล่อทำความดี ที่เราเพียรทำเพียรสร้าง ปฏิบัติบำเพ็ญอยู่นี้ เราทำเพื่อทำบุญเพื่อสร้างบารมีอยู่หรือไม่ล่ะ หรือที่ทำบุญมากๆ เพราะกลัวลงนรกอยากขึ้นสวรรค์ นั่นคือวิถีของผู้เริ่มต้น เพราะยังต้องใช้กุศโลบายเครื่องล่อ แห่งบุญและความกลัวนำพาให้กระทำ ถ้าใช่นั่นก็คือเส้นทางแห่งมิติสามสี่ แห่งสามสิบเอ็ดภพภูมิ หาใช่มิติห้าไม่ เราต่างทราบกันดี พลังขึ้นความถี่ที่ต่ำที่สุดก็คือความกลัว พื้นฐานแห่งความกลัว จึงก่อเกิดพลังงานลบทั้งปวง ทั้งโลภโกรธหลงเป็นต้น ความโลภเพราะกลัวขาดแคลน โกรธเพราะกลัวไม่มีคนรักหรือสนใจ ไร้ตัวตนจึงต้องแสดงกำลัง ชูมือชูไม้เรียกร้องความสนใจ ว่าเห็นฉันหน่อยนะ ฉันอยู่ที่นี่ หลงเพราะกลัวในสิ่งที่ไม่แจ้ง ขมุกขมัว เลยตะบี้ตะบันคลำทางไม่สิ้นสุด กลัวพลัดพราก กลัวจากสิ่งที่ตนรัก และกลัวอื่นๆอีกมากมาย ทั้งกลัวยากจนแร้นแค้น กลัวเจ็บไข้ได้ป่วย รวมๆคือกลัวเกิดแก่เจ็บตาย พลัดพราก กลัวเลยไปทั้งความตาย ลงนรกและวนเวียน สุดท้ายเราก็นำพลังคลื่นที่ต่ำสุดมานำทางสู่การปฏิบัติ เมื่อกลัวตกนรกจึงพยายามเอาบุญ เอาบารมีและเอาให้มากที่สุด นั่นคือการเอาของละเอียด ปฏิบัติเพื่อจะเอาการบรรลุ เอานิพพานเพราะกลัวการเวียนว่ายตายเกิด แม้จะหวังเอาของละเอียดสักปานใดก็ล้วนแล้ว แต่ตรงข้ามกับสัจจะแท้แห่งการละวางเสียสิ้น แล้วเราควรไปทางไหนดีล่ะ ก็ทำตรงข้ามกับการเอา นั่นก็คือการให้ เราไม่อาจให้อะไรผู้ใดได้ หากเราไม่มีสิ่งนั้นก่อน จึงต้องมีให้เต็มล้น สู่ผู้คน บารมีที่เกิดการรักอย่างไร้เงื่อนไข ให้โดยไม่หวังผลใดๆ คือมหาเมตตา ยิ่งให้จึงยิ่งได้ เพราะเมื่อเราต้องการสิ่งใดจงให้ผู้อื่นก่อน ตนจะได้รับไปโดยปริยาย เพราะจริงแท้แล้วเราคือหนึ่งเดียว ฉันก็คือเธอ เธอก็คือฉันนั่นเอง การละวางให้นี้ จึงตรงต่อสัจธรรม จึงบริสุทธิ์ บารมีจึงก่อเกิดอย่างเป็นธรรมชาติ ดังคำว่า เมื่อหวังจึงผิดหวัง เมื่อไม่หวังจะมาเอง เป็นเช่นนี้แล ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า <laughs>